สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาทำสวยอีกแล้วนะคะ อยู่ที่ The KLINIQUE สาขามาเช่ทองหล่อค่ะ บรรยากาศภายในคลินิกก็คือเหมือนอยู่คาเฟ่เลย สามารถถ่ายรูปได้แทบจะทุกมุมเลยนะคะ วันนี้ก็ทำที่ห้อง VIP อันดับแรกเลยนะคะ ก็ต้อง clean หน้ากันก่อน วันนี้จะทำ2โปรแกรมนะคะ ก็คือโปรแกรม Soft Thermage นะคะ เคยทำไปแล้ว แล้วก็โปรแกรม Fat Bomb อันนี้ก็เคยทำไปแล้วแบบทำบ่อยมาก ซึ่งมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังด้วยว่าเคยแอบนอกใจ The KLINIQUE นะคะ ไปฉีด fat ที่อื่นมา และก็มีปัญหาเกิดเป็นหนองขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะแนบคลิปไว้ที่ท้ายคลิปละกัน อันนี้ก็คือทำเสร็จแล้วมามาร์กนะคะ ต่อไปก็เป็นการ clean หน้าเพื่อที่จะรอฉีด fat นะคะ ที่นี่นะคะเขามีการ mark จุดด้วยนะคะว่าจะฉีดตรงไหนเพื่อให้ผลลัพธ์ที่แม่นยำขึ้นค่ะ อันนี้คือฉีดเสร็จแล้วไม่ได้ถ่ายตอนฉีดนะคะ เพราะว่าโดนไปเยอะมาก และนี่นะคะก็คือคลิปที่ไปฉีด fat ที่อื่นมาแล้วมีปัญหานะคะ บอกเลยว่าไม่เอาละค่ะ ไม่นอกใจ The KLINIQUE แล้ว ยังไงก็ขอบคุณ The KLINIQUE มากๆเลยนะคะ